ค่ะสำหรับใครวันที่บอกว่าไม่มีเตาอบเนาะแต่เรามีหม้ออบลมร้อน จะสามารถย่างข้าวเกรียบว่าวกินได้ไหมมาลองดูกันนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้ข้าวเกรียบว่าวมาหนึ่งแผ่นวางนะคะ ปรับความร้อน ให้สูงสุดเลยนะคะ ความร้อนที่สูงสุดตอนนี้ตัวเป็นเครื่องเก่าแล้วเนาะตัวเลขก็จะหายหน่อย นะคะเนี่ยค่ะ ค่อยดู พอดีที่บ้านหม้ออบลมร้อนก็คือว่าตัวแก้วมันแตกแล้วนะคะเราก็เลยใช้หม้อ หม้อแกงเรานี่นะคะเอามาใช้แทน นะคะ อย่างที่บอกนะคะสำหรับใครที่ แบบว่าเตาอบเราไม่มีแต่เรามีหม้ออบลมร้อน เราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้นะคะ ก็จะได้กินเหมือนกันแต่ออกมาหน้าตาแบบนี้ก็จะให้มันขนาดไหนเราก็อยู่ที่เรานะคะ เราดูเอา นะคะ กรอบนะคะ กรอบเลยแหละเนี่ย อ่าเห็นไหม โอ้ย อ่า แม่เห็นเริ่มพองนะคะมันก็เริ่มโค้งงอเราก็กลับมาเนี่ยอย่างเงี้ย นะคะ กลับด้านอย่างนี้เนาะ ใช้มือเลยแล้วกันอ่าเขาก็จะแบบอ่อนตัวง่ายหน่อยนะคะเวลาเขาร้อนจับตัวพลิกรูปได้ นี่ค่ะ ต่อต่อ กรอบนะคะ ก็ ตั้งเฝ้าก็ต้องดูสีนิดนึงเนาะเพราะปกติเราย่างเตาถ่านเราก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่แล้ว นะคะเขาก็จะพองตัวขึ้นมา เพราะนอกจากย่างเตาถ่านเข้าไมโครเวฟ เราอีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้กินก็คือกับหม้ออบลมร้อนนะคะ สีก็เริ่มเปลี่ยนละ อืม เนี่ยค่ะ ขนาดนี้พอแล้วค่ะ เพราะถ้าสีมากกว่านี้ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นขมไปนะคะ เนี่ยค่ะ กรอบนะคะ ตอนนี้ สามารถทำกินได้นะคะ ด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบของเรานะคะ ใช้ได้ทั้งเตาถ่าน ไมโครเวฟ แล้วก็หม้ออบลมร้อนค่ะ ที่เราจะทำกินได้เลย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ แค่นี้นะคะ